สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมนายนัทนะครับ จะมาแนะนำการทำ The Google Maps on Android นะครับ ซึ่ง Google Maps Android นะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับ แล้วก็มีหลายคน request เข้ามามากนะครับ ผมก็เลยจะมาทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ผมจะเปิด sample project ให้ดูก่อนนะครับโอเค ผมทำไว้เป็นแอปง่ายๆ ที่ชื่อว่า Google Maps ด้านบนนี้นะครับ ผมก็ เปิดเข้าไปนะครับ ก็จะพบกับแผนที่โลกนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็มีปุ่มอยู่ 3 ปุ่มนะฮะ ปุ่ม My Location นะครับ ผมก็กดเข้าไป มันก็จะไปโผล่ที่ตำแหน่งปัจจุบันที่เราอยู่นะครับ โอเค ตรงนี้ ปุ่มด้านล่างก็จะมีปุ่ม Zoom Control นะฮะ เป็น Zoom In แล้วก็ Zoom Out โดยมาตรฐานของ Android นะครับ ถ้าหากเราใช้นิ้วมือนะฮะสองนิ้วแตะที่หน้าจอแล้วลากลงมานะครับ มันก็จะเป็นการเปลี่ยน มุมมอง นะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของแผนที่นะครับ โอเค เราจะทำแผนที่ยังไงในแอปพลิเคชันของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะ สรุปเป็นขั้นตอนดังนี้นะครับ ผมได้สรุปไปแล้วฮะ เป็น text file ตัวนี้นะครับ ไม่ยากครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เราก็รู้ว่าแผนที่นี้ครับเป็น API ของ Google นะครับ เพราะฉะนั้นฮะเราจะต้องจำเป็นต้องมีฮะ library ที่ชื่อว่า Google Play Service นะครับ Google Play ก็คือ เหมือนที่เราโหลดแอปนะฮะ แอปพลิเคชัน Google Play นะครับ โอเค แล้วก็ต้องมี API Console ที่เป็น API Key เอาไว้ Authent App กับ Service นั่นเองนะครับ โอเค งั้นผมจะไปเริ่มต้นที่ การสร้างโปรเจกต์ที่เป็น Library ของ Google Play Service นะครับ โอเค ผมก็จะเข้าไปที่ Eclipse เช่นเคยครับนะ โอเค จากนั้นนะครับ ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด Google Play Service มานะครับ ให้ไปเช็คตรงนี้ครับ เช็คที่นี่ฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อ SDK Manager ผมก็ลืม โอเค ตัวทีนะฮะ ไปที่ SDK Manager ของ Android นะครับ แล้วก็ เลื่อนมาดูด้านล่างสุดครับ ด้านล่างสุดที่เป็น Extra นะฮะ ให้เช็คดูว่าเราได้ดาวน์โหลด มาหรือยังนะครับ จะชื่อว่า Google Play Service ตัวนี้นะครับ ถ้าใครที่ดาวน์โหลดแล้วก็ install แบบนี้นะครับ ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็สามารถคลิกถูกแล้วก็ install package ได้นะครับ โอเค เมื่อเราพร้อมแล้วนะฮะ ตอนนี้เราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็จะไปเริ่มต้นเลยครับ โอเค ตอนนี้ผมตั้ง workspace ไว้ที่ my document นะฮะ แล้วก็ folder YouTube เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำการสร้างโปรเจกต์ที่เป็น library service ขึ้นมานะครับ ผมก็ทำการ คลิกขวานะฮะ new project นะครับ จากนั้นให้ไปเลือกที่ตรง Android ครับ แล้วก็เลือกที่ Android Project from existing code นะฮะ next แล้วก็ browse ไปที่ โฟลเดอร์ของ SDK ของเรานะฮะ ผมเก็บ Android SDK ไว้ที่นี่นะฮะ ที่แอปพลิเคชันของผมนะครับ My Document นะฮะ จากนั้นผมก็มาเลือกที่ Android SDK นะครับ แล้วถ้าหากเราเจอโฟลเดอร์ SDK ของเราแล้วนะครับเราก็ให้มองหาโฟลเดอร์นี้ครับ โฟลเดอร์ชื่อว่า extra นะฮะ extra จากนั้นก็ไปที่ Google นะฮะ แล้วก็ Google Play Service นะครับ แล้วก็เลือกต่อไปที่ Lib Projects นะฮะ ตัวนี้ จากนั้นก็คลิกต่อไปอีกทีนึงที่ Google Play Service Lib ตัวนี้นะครับ โอเค เมื่อครบแล้วนะฮะ ผมก็ทำการ Open นะฮะ จากนั้นผมจะทำการ Copy Project ดังกล่าวนะฮะ โปรเจกต์ตัวนี้ Google Play Service มาที่ Workspace ของเราด้วยนะฮะ เพราะว่ามันอยู่คนละที่กับโปรเจกต์เราใช่ไหมโอเค ผมก็จะ Copy มาครับ จากนั้นก็ finish ไป แค่นี้เรียบร้อยเองฮะ มันก็จะมี error เพราะว่ามันบอกว่ามันหาอะไรเนี่ย มันหา Android 8 ไม่เจอ Froyo ไม่เจอ ผมใช้ SDK ตัวล่าสุดนะครับ ผมก็ไปคลิก คลิกขวาที่โปรเจกต์เลือก properties ครับ จากนั้นก็ Android ผมจะใช้ Android เวอร์ชัน4.4 เป็น base ละกันนะ โอเค ก็คือ maximum คือ 4.4 นะครับ ผมเลือกไปก็ apply โอเคนะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็มี library ของ Google Play Service แล้วนะครับ ต่อไปนะฮะ สิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือนี่ฮะ API key นะครับ ถามว่ามาจากไหนครับ มันเป็น Google ใช่ไหมเราก็เอามาจาก Google โอเค ผมก็จะไปที่ Safari ฮะ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมานะครับ ผมก็จะไปที่ผม search Google ว่า Google API Console แบบนี้นะครับ search คำนี้ฮะ Google API Console ก็จะพบว่าฮะมีเว็บอันแรกครับ code.google นะโอเค กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะฮะ ก็จะพบกับหน้าต่างที่เรียกว่า API นะฮะ Console ว่าตอนนี้เรามีโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับ เป็นในส่วนของ Developer Console ตัวนี้นะครับ โอเค ผมก็จะกลับมาที่หน้าแรกก่อนนะฮะ ก็จะมีโปรเจกต์ที่เคยทำมาทั้งหมดประมาณนี้เนาะ ถ้าหากใครที่ไม่เคยทำก็ทำการ create project ครับ ผมจะสร้างใหม่เลยแล้วกัน create project นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า my Google Map ละกันนะครับ ส่วน Project ID ตัวนี้นะฮะ เป็น unique key ที่เขา generate ให้เรา แล้วก็ไม่ต้องสนใจครับ เรา create ไปเลยนะฮะปึ๊บ จากนั้นก็รอมันแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้เราสร้างโปรเจกต์เสร็จแล้ว เมื่อกี้ผมตั้งชื่อว่า my Google Map นะฮะ มันก็จะ loading แป๊บหนึ่งฮะ โอเค มันก็จะถามว่า welcome ไม่แน่ใจว่าคุณทำอะไรต่อ ผมก็จะโอเค ผมจะสร้าง API ต่อ ผมก็ไปที่แท็บของ API and Authent นะฮะ ตัวนี้คลิกเข้าไปครับ จากนั้นครับ ให้มองหา Android Google Map V2 นะฮะ ตัวนี้ครับ Google Map Android V2 API V2 ตรงนี้เราก็มากด on ตรงนี้นะฮะ กดเปิดการใช้งานมัน โอเค บอกว่าเปิดเสร็จแล้วเนี่ย enable แล้ว ก็ขึ้นไปดูข้างบนครับ ก็จะพบว่าตอนนี้เรามี Google Map Android V2 แล้วใช่ไหมครับ ก็ทำการนะฮะมัน on อยู่ใช่ไหมโอเค แล้วก็ทำการคลิกเข้าไปครับ คลิกเสร็จปุ๊บนะฮะ ก็เป็นการเปิดใช้งาน API ของ Android แล้วนะครับ ต่อไปก็ให้มาที่ส่วนของ credential ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป โอเค เราจะต้องสร้างนี่ครับ API access นะฮะ สร้างคีย์ใหม่1คีย์ ผมก็คลิกตรงนี้ครับ มันถามว่าจะสร้างที่ไหน ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ เบราว์เซอร์ หรือ Android iOS ผมสร้างที่ Android ใช่ไหมแล้วก็เลือก Android Key นะครับ โอเค ประเด็นมีอยู่ว่าเขาต้องการ value อีก 2 ตัวครับ value ตัวแรกก็คือเนี่ยฮะเขาเรียกว่า key hash ที่เป็น SHA-1 นะฮะของ keystore ของเรานะครับ และอันที่ 2 ก็คือ package name ที่แอปพลิเคชันจะใช้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้สร้างแอปเลยใช่ไหมผมก็มาสร้างแอปก่อน คลิกขวาสร้างแอปเหมือนเดิมครับ New Android Project นะฮะ ผมตั้งชื่อว่า my Google Map แล้วกัน นะครับ my Google Map Package เนี่ยก็ใส่ตามเดิมครับ โอเค ผมจะ minimum ที่ 10 แล้วกันนะครับ แล้วก็ target ที่ KitKat ไปเลยนะครับ ผมจะใช้ธีม Hololight แล้วกันง่ายๆนะครับ จากนั้นก็ next นะฮะ โอเค ผมจะใส่ไอคอนเป็นรูปแผนที่แบบเมื่อกี้อะไรก็ได้นะฮะ แผนที่ตัวนี้ เป็นวงกลมซะหน่อยนะฮะ โอเค ได้ไหมเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกัน จะได้เหมาะๆนะฮะ โอเค สีอะไรดี เป็นสีชมพูแล้วกันนะฮะ ด้านในสีขาว อันนี้ก็ตามดีไซน์ของแต่ละคนเลยนะครับ โอเค เมื่อผมได้แล้วนะครับ ผมก็จะ next นะฮะ เป็นการ finish การสร้างโปรเจกต์นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ โปรเจกต์แล้วใช่ไหมครับ โปรเจกต์ของเรามีชื่อว่า My Google Maps นะฮะ ส่วน package name ก็คือชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้ฮะ package name นะฮะ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ ให้มาดูที่ตรงนี้ครับ android manifest.xml นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะพบว่า เป็นหน้า setting ฮะ เห็นไหมครับ หน้าแรกแถบแรกตรง manifest ก็จะบอกว่า package ชื่อว่าอะไรนะครับ ผมก็ทำการ copy มานะครับ copy มา หรือว่าจะดูที่ฝั่งโค้ดก็ได้ฮะ แถบสุดท้ายก็จะพบเหมือนกันครับ package ตัวนี้นะฮะ โอเค ผม copy แล้วใช่ไหมcopy อีกรอบก็ได้ครับ คลิกขวา copy นะฮะ เสร็จแล้วจากนั้นผมก็กลับไปที่เว็บไซต์เมื่อกี้ครับเขาบอกว่า คุณต้องกรอกดังนี้นะ อันแรกคือ key hash เป็น SHA-1 นะครับ แล้วก็ตามด้วย semicolon แล้วก็ตามด้วย package name นะครับ ตอนนี้ผม copy package name มาแล้วใช่ไหมผมก็วางไปเลย ปึ๊บนะครับบอกว่าคุณต้องใส่SHA-1เข้ามาด้วย โอเค ผมก็ไปเอา SHA-1 SHA-1ของเราดูที่ไหนครับ SHA-1ของเราที่เราใช้ตอนนี้มันจะเป็นคีย์ที่เรียกว่า keystore debug นะฮะ debug keystore นะครับสำหรับคนที่ใช้ debug keystore อยู่นะครับ ไม่ยากเลยครับ ก็ให้ไปดูที่ Preference นะครับ ผมใช้ Mac เนาะ ผมก็ไปที่ ADT Preference ถ้าใครที่ใช้ Windows นะครับ ก็ให้กดที่ Windows แล้วก็ Preference ได้เหมือนกันครับ โอเคเนาะ แล้วก็หาเมนูที่ชื่อว่า Preference นั่นแหละของ Eclipse นะฮะ Preference นะฮะ จากนั้นมาดูที่ Android ครับ จากนั้นมาดูต่อที่ Build นะฮะ Build ตรงนี้ โอเค นี่ครับ SHA-1 fingerprint นะฮะ ให้ทำการ copy ค่าตัวนี้มาครับ ผมก็ copy มาแล้วปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ โอเค ก็เอามาวางเหมือนเดิมครับ เริ่มต้นใส่ไปที่ fingerprint ใช่ไหมผมก็วางไปปึ๊บ จากนั้นก็ต่อด้วยเครื่องหมาย semicolon นะฮะ แล้วก็ตามด้วย package name ของเรานะครับ โอเค เสร็จแล้ว แค่นี้เองไม่ยากครับ จากนั้นเมื่อชัวร์แล้วนะครับ เราก็ทำการ create ปึ๊บ โอเค ก็รอแป๊บหนึ่งฮะ เราก็จะได้ API key มา 1 อันสำหรับ Android application นะครับ โอเค ผมก็ทำการ copy ค่านี้มานะครับ copy ครับ copy ตัวนี้มานะครับ จากนั้นผมก็เอามาประกาศเป็นตัวแปรไว้ในแอปของเราเลยแล้วกัน จะได้ง่ายๆนะครับ ผมไปที่โฟลเดอร์ resource แล้วก็ value นะครับ string ผมไปสร้าง string มา 1 ตัวนะครับ โอเค ผมตั้งชื่อว่า Google Map Android v2 debug key นะครับ โอเค Google Map value ก็ให้ใส่เป็นค่าเมื่อกี้ที่ copy มานะครับนะโอเค ที่เรา generate ได้เมื่อกี้ แล้วก็ทำการ save ไป โอเค ขั้นตอนต่อไปครับไม่ยากครับนี่ครับ เราเมื่อเราได้ API key มาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ผมก็จะไปทำการ config Android Manifest นิดหนึ่งเพื่อว่าจะต้องการใช้ value ดังต่อไปนี้นะครับ อันตัวแรกครับเขาเรียกว่า metadata ของ Google Play Service นะครับสองอันนี้จำเป็นต้องใส่ครับบังคับเลยนะครับ โอเคนะฮะผมก็จะ copy อันนี้มานะครับ ส่วนไฟล์นี้เหมือนเดิมครับ ผมจะอัปโหลดไว้ที่ใต้ description ของ YouTube นะครับ สามารถดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ โอเค ก็ใส่ metadata ของอันแรกครับ Google Play Service นะฮะคลิกขวา copy นะครับผมก็เอามาใส่เลยนะฮะ Android Manifest นะครับ มันเป็น metadata นะครับ เราจำเป็นต้องใส่ที่ระหว่างแท็กของแอปพลิเคชันเปิดแล้วก็ปิด เพราะฉะนั้นแท็กเปิดตรงนี้ แท็กปิดตรงนี้ ระหว่างของมันก็คือตรงนี้ ผมตรงนี้แล้วกันนะครับ วางลงไป โอเค เขาถามหา Google Play Service version นะครับ โอเค อ๋อ เมื่อกี้เรา import มาแล้วใช่ไหมครับ นี่ Project Google Play Service เราต้องทำการ add library เข้าไปนะครับ บอกว่าโปรเจกต์ของเราอยากจะใช้ library ตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการคลิกขวาที่โปรเจกต์ของเรานะฮะ เลือก properties ครับ จากนั้นไปที่ Android ฮะ ตรง library ตรงนี้นะครับ add เข้ามาครับ Google Play Service apply ทีหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะหาย error แล้วนะโอเค ไม่ยากเลยนะครับ ต่อไปก็ อีกตัวหนึ่งครับ API key นะครับ ผมก็ทำการ copy มา metadata นะฮะของ API key ผมก็ มาใส่ที่ข้างล่างนี้นะครับ ก่อนแท็กปิดของแอปพลิเคชันนะฮะ วางลงไปนะครับ ผมกด Ctrl Shift F เพื่อ format code ให้สวยงามแค่นั้นเองฮะ ตรง value ตรงนี้ผมก็ใส่เป็นตัวแปร string เมื่อกี้ที่เราสร้างใช่ไหมครับ string ชื่อว่า Google Map Android Key debug key นะครับ ผมก็ใส่ลงไป โอเค เสร็จแล้วครับ ที่เหลือก็คือจะเป็นของ permission ครับ permission ก็เป็นการบอกว่าแอปเราจะใช้ ฟีเจอร์ไหน permission อะไรบ้างนะครับ ผมก็จะเอาหมดนี้เลย ใช้อินเทอร์เน็ตนะฮะ ใช้การเช็ค network ใช้การเขียน SD card อ่านค่า GPS ต่างๆ ที่ละเอียดขึ้นนะครับ ผมก็เอามาหมดเลยนะครับ copy มา โอเค จากนั้นก็เอาไปไว้ข้างบนแล้วกันนะครับ permission จะได้ดูง่ายๆครับ permission นะฮะ ต้องเอาไว้ ก่อนแท็กเปิดแอปพลิเคชันนะครับ ผมก็เอาตรงนี้แหละ permission ใต้ use SDK นะครับ วางลงไปนะครับ โอเค จากนั้นผมก็เพิ่มเติมในส่วนของ นี่ครับ ฟีเจอร์ก็บอกว่าแอปเราเนี่ย จำเป็นต้องใช้ OpenGL เวอร์ชัน2.0 ขึ้นไปนะ สมมุติว่าเราไปเปิดแผนที่อยู่กรุงปารีสหรือว่าประเทศจีนนี้นะครับ ฟีเจอร์หนึ่งของ Google Map ก็คือว่า 3D Maps ครับ เป็นที่เป็นตึกขึ้นมานะฮะตึก 3D ขึ้นมานั่นแหละครับ มันจำเป็นต้องใช้ OpenGL เวอร์ชัน2 ขึ้นไปนะครับ ถ้าหากเราจะใช้นะฮะ แล้วก็ต้องเอาตัวนี้เข้าไปครับ use feature ของ GLES เวอร์ชัน2 เข้าไป ผมก็ copy มานะครับ โอเค ผมก็จะเอาไปไว้ที่ใต้ use SDK นะฮะ โอเค เสร็จละ อีกอันนึงครับ หมดหรือยัง ยังไม่หมด โอเค เสร็จละ ต่อไปก็ถ้าทำถึงข้อ 5 แล้วนะฮะ ข้อ 6 ก็คือแค่เพิ่มแผนที่เข้ามาในแอปของเรานั่นเองนะครับ โอเค ผมก็จะไปที่หน้า layout ของเราแล้ว นะครับ อันนี้คือ activity main ของเราใช่ไหมฮะ นี่คือ layout main ของเรานะครับ ผมก็จะมาเพิ่มแผนที่ ผมอยากให้แผนที่ผมอยู่ตรงกลางหน้าจอเลยนะฮะ โอเค ผมก็จะไป ลบ hello world ทิ้งไปก่อน นะครับ จากนั้นก็ ทำการเอา fragment เข้ามาครับ โอเค ผมจะ แนะนำการ ใส่แผนที่แบบที่ไม่ต้องกรอบนะฮะ โอเค ผมก็จะไปพิมพ์ที่ คลาสหลักของเราว่า private support map fragment นะครับ ผมตั้งชื่อว่า m support map fragment นะฮะ ก่อนอื่นต้อง พูดให้ฟังก่อนครับว่า มันจะมี map อยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็น private map fragment ตัวนี้นะครับ M map fragment โอเค โอเคนะครับ ถ้าหากแอปพลิเคชันของเราบอกว่าเราจะ support ไปถึง Android เวอร์ชันต่ำๆ เช่น 2.3 2.2 2.1 อย่างนี้นะครับ เราจำเป็นต้องใช้ support ครับ ตัวนี้คือมันจะ support เริ่มต้นที่ 2.1 มั้ง ไม่แน่ใจนะฮะ ประมาณ 2.1 ขึ้นไปนี่แหละครับ Android 2.1 บวกๆนะครับ แต่ถ้าเราใช้ Map Fragment ครับ ก็จะ support Android เวอร์ชัน3.0 ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องดูว่าเราจะเขียนแอปให้ support Android เวอร์ชันไหนบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ผมตั้งค่าบอกว่าแอปของผมเนี่ยจะ support ตั้งแต่ Android เวอร์ชัน2.3 ขึ้นมาใช่ไหม10 ตอนนี้คือ Android 2.3 นะครับ ผมควรจะใช้ตัวนี้ครับ support map fragment เพื่อที่จะให้ support Android ต่ำๆนะครับ โอเคนะฮะ ผมก็จะทำการลบตัวนี้ทิ้งไป โอเค เมื่อมี support map fragment แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Google Maps ครับ ผมก็ประกาศขึ้นมาครับ private Google Maps นะฮะ ผมตั้งชื่อว่า M Google Maps ตัวนี้ โอเค จากนั้นนะครับก็จะพบว่าถ้าหากเราใช้ support map fragment นะครับ มันจะ import ตัวนี้เข้ามาครับนี่ฮะ com.google นะฮะ แล้วก็อะไรเงี้ย gms map support map fragment นะครับ ผมก็แค่ทำการ copy ตัวนี้มาครับปึ๊บนะครับ copy มาจากนั้นผมก็เอามาใช้ใน layout ครับ ผมก็แค่ไปที่ส่วนของ layout ตรงนี้นะครับ แท็บของ layout ครับ เลือก fragment เข้ามาครับ ตัวนี้ ผมเอามาวางตรงกลางเลยนะฮะ โอเคตัวนี้ก็จะไม่เจออะไร เพราะว่าเราจะสร้างใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เอายังไงดี เอาเป็นว่า มันยังมองไม่เห็น fragment เนาะ โอเค งั้นไม่เป็นไรครับ เราก็ใช้วิธี copy text ตัวนี้มาก็ได้ครับ ตัวนี้นะฮะ fragment นะฮะ id Android name นะครับ โอเค ผมจะ copy มาเลยก็ได้ครับ มาใส่ที่ layout ของเราใช่ไหมครับ ตัวนี้ Android XML namespace ซึ่งมีอยู่แล้วข้างบนนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ออกไป ผมตั้งชื่อว่า main support map fragment นะครับ ส่วนตรงนี้ครับต้องเปลี่ยนเป็น value ที่เราใช้ครับ เราใช้ support ใช่ไหมฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น support copy มาครับ โอเค จากนั้นนะฮะก็เปลี่ยนแทนที่ตรงนี้เข้าไปครับ โอเค เสร็จแล้วครับแค่นี้เองนะฮะ มันมีขอบอยู่ใช่ไหมผมจะเอาขอบออก ผมก็ไปเอาออกตรง padding แล้วกัน padding ตัวนี้ของ layout นะฮะ โอเค เสร็จละ ก็ไม่มีขอบแล้วเนาะ โอเคครับ จากนั้นผมก็จะปิด layout ไปนะครับ แล้วกลับมาที่หน้า Java Code ของเรานะครับ ถ้าหากว่าเราใช้ support map fragment นะครับ เราจำเป็นต้อง extend activity อื่นที่ไม่ใช่ activity ครับ เราจำเป็นต้อง extend activity ที่ชื่อว่า fragment activity เพราะว่า layout ของเรามีการใช้ fragment นะครับ นี่ฮะ fragment ตัวนี้นะฮะ โอเค ผมก็จะเปลี่ยนจากการ extend activity ธรรมดาเป็น extend fragment activity นะครับ โอเค จากนั้นก็ทำการ import ให้เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วครับ โอเค ถ้าหากเราทำถึงตรงนี้นะฮะ แล้วลอง run application ดู map ควรจะออกนะฮะ โอเค งั้นผมลองดูแล้วกันนะฮะ run ดูเลย clean project หนึ่งครั้งนะฮะ โอเค จากนั้นผมก็ไป run project ของผมนะฮะ my Google Maps run as Android application นะครับ ก็มาดูที่หน้านี้ โอเค จะเป็นยังไงนะฮะ โอเค unlock ไป อันนี้เป็นโปรเจกต์เมื่อกี้อยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวรอมันรันแป๊บหนึ่งฮะ มาหรือยัง อ๋อกำลังรันอยู่นะครับ แป๊บหนึ่งฮะ Running my Google Maps นะฮะ โอเค กำลังติดตั้งมั้งเนี่ย โอเค ผมจะติดตั้งไปที่เครื่องมือถือนะครับ โอเค จากนั้นก็ run โอเค installing my Google Maps APK นะครับ เสร็จละ มาดูที่อันนี้นะครับ ก็จะพบว่านะครับ มีแผนที่หนึ่งอันโผล่ขึ้นมา เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ Google Map โอเค จากนั้นผมจะเพิ่มปุ่มหนึ่งปุ่มที่ชื่อว่า My Location ตรงนี้เข้ามานะครับ โอเค ผมก็จะกลับไปที่โค้ดแล้วครับคราวนี้ ตอนนี้เรามีแค่แผนที่ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้กับมันใช่ไหมฮะ เราจะใส่ข้อมูลไม่ได้เลย เพราะว่าเราใส่แค่ layout เข้าไปเฉยๆนะฮะ ผมก็เลยประกาศ2ตัวแปรขึ้นมาครับ เป็น Google Maps แล้วก็ Support Map Fragment นะครับ โอเค โค้ดตรงนี้เป็นส่วนของการ set content view ใช่ไหมฮะ content view โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น view matching นะครับ นะฮะ หรือว่าเป็น fragment ละกัน matching ละกัน โอเค อย่างนี้ เพราะว่าปกติเราใช้ view ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามี fragment มาเกี่ยวข้องแล้วนะ fragment ก็เป็นเหมือนกับ view ครับ เป็นเหมือนเสมือน view ที่มีชีวิต ปกติเราใช้ view พวก text view image view button view อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เราใช้ fragment ครับ fragment ก็เหมือน view นั่นแหละฮะ มันแค่มีชีวิตมากขึ้น ตรงที่ว่า fragment มันสามารถใส่ on create ของมันได้ครับ on create on pause on resume on destroy ทุกอย่างนะฮะ มันเป็น view ที่เหมือน activity นั่นเองนะครับ โอเค ผมก็จะเริ่มต้นที่ support map fragment นะฮะ โอเค ก็จะมีค่าเท่ากับ get นะฮะ get support fragment manager ก่อนนะครับ ปกติเราใช้ find view by id ใช่ไหมฮะ fragment ก็เหมือนกันครับ ผมก็บอกว่า dot find fragment by id ครับ เปลี่ยนจาก view เป็น fragment นะฮะ เปลี่ยนจากเป็น find fragment by id fragment ของเราชื่อว่าอะไรครับ ไปดูที่ activity ที่เป็น layout นะฮะ ไปดู layout เรา ผมตั้งชื่อ fragment ผมว่า main support map fragment นะครับ ก็กลับมาที่โค้ดแล้ว ก็เป็น r.id. main support map fragment นะครับ แค่นี้เองฮะ จากนั้นก็ทำการ casting ให้เป็น support map fragment ตัวนี้ เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ Google Map แล้วฮะคราวนี้ Google Map มีค่าเท่ากับ m support map fragment ก็คือตัวแปรตัวนี้นะครับ dot ครับ get map โอเค เสร็จละนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการ set up Google Maps option แล้วกัน โอเค ผมก็จะประกาศบอกว่า Google Map เนี่ย dot set my location enable แบบนี้นะครับ แค่นี้เองครับ หรือว่าใครที่อยากเปลี่ยนรูปแบบของแผนที่ครับ ว่าอยากได้เป็นแบบดาวเทียม เป็นแบบแผนที่ธรรมดาแบบนี้ หรือว่าดาวเทียมนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนแปลงค่ามันได้นะครับ dot set map type ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ โอเค ผมก็ใส่เป็น Google Map dot map type hybrid normal satellite terrain นะฮะ ตอนนี้ของเราเป็นแบบ normal อยู่ครับ ซึ่งจะแสดงเป็นถนน เป็นพื้น เป็นสีธรรมดาธรรมดา ถ้าใครอยากใช้แบบดาวเทียมนะครับ ก็ให้เลือกเป็นแบบ satellite ตัวนี้ ผมจะลองเป็นดาวเทียมดูแล้วกันนะ โอเค เสร็จแล้วครับ ต่อไปผมก็ทำการ ลอง run ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนแผนที่ละ เปลี่ยนมีปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่ม ปุ่ม GPS ของเราตำแหน่งของเรา แล้วก็เปลี่ยนประเภทของแผนที่เป็นดาวเทียมนั่นเองนะครับ ผมก็จะ ไปดูที่ ติดตั้งไว้เมื่อกี้เนาะ ผมกดอันนั้นนะเมื่อกี้แล้วก็เรารอดูเลยดีกว่าครับ มาหรือยังเอ่ย โอเครอแป๊บหนึ่งติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพบว่านะครับแผนที่ของเราเปลี่ยนไปครับ จากเดิมเป็นแบบ normal คราวนี้เป็นแบบ satellite แล้วฮะ แล้วก็มีปุ่มหนึ่งปุ่มเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมก็จะกดเหมือนเดิม นะครับ มันก็จะซูมมาตำแหน่งปัจจุบันที่เราอยู่นะฮะ โอเค อยู่ในเมืองตรงนี้แหละนะฮะ หรือถ้าหากใครอยากใช้แบบ ดาวเทียมแล้วก็แสดงถนนด้วยนะครับ มันน่าจะชื่อว่าไฮบริดนะ โอเค ผมก็จะเปลี่ยน ตรงนี้เป็น Map Type Hybrid Hybrid คือการผสมผสานกันระหว่างดาวเทียมแล้วก็ ถนนนะครับ ทุกอย่าง โอเค โอเค น่าจะโอเคแล้วฮะ ก็ Google Maps ครับ ขั้นตอนมันเยอะนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้ยากเลยนะฮะ ก็ยังไงก็ลองไปฝึกทำกันดูครับว่า Google Maps จะใส่อะไรได้บ้างนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าเราจะมาต่อกันใน part หน้านะครับ part หน้าเราจะมาดูในเรื่องของ Google Map Objects นะครับ ว่าจะมีการปักหมุดยังไงนะฮะ ปักหมุดลงไปในแผนที่สถานที่ต่างๆ ใกล้ตัวเรา แล้วก็อีเวนต์เมื่อการกดปุ่มกดหมุดต่างๆนะครับ โอเค งั้น part นี้ผมก็ขอต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ลองไปฝึกทำดูนะครับ Google Map ครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม สวัสดีครับ